คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 6 ธันวาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA In Season Tournament ครับ เป็นรอบ quarter final เป็นการพบกันระหว่างพญากวาง Milwaukee Bucks เปิดบ้านไฟเซิร์ฟฟอรัมตอน 7 โมงครึ่งต้อนรับการมาเยือนของนิวยอร์กนิกส์ครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Milwaukee Bucks เป็นเอเดรียนกริฟฟินครับ วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก๋าอย่างทอมทิบโดของนิวยอร์กนิกส์เอาละครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของ Milwaukee Bucks ครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะเหยี่ยวหนุ่มทางด้านแอตแลนตาฮอคไปได้ 132 ต่อ 131 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นพญากวางยานิสอันเทโทคอมโป 32 แต้ม 11 รีบาวด์ 10 แอสซิสต์เป็นทริปเปิลดับเบิลครับ ส่วนเดเมียนลิลาดกดไปอีก 25 แต้ม 6 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์และสำรองอย่างคาเมรอนเพนครับ 18 แต้ม 3 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์สุดท้ายครับมิลวอกกี้บัคเฉียบคมกว่าแอตแลนตาฮอคในเกมนั้นชนะไปค่อนข้างขาดลอย ส่วนผลงานของนิวยอร์กนิกส์ครับเกมล่าสุดก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกันครับ เก็บชัยมา 3 เกมรวดใน NBA Regular Season เกมล่าสุดบุกไปชนะไดโนเสาร์โตรอนโตแรปเตอร์ 119 ต่อ 106 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพของทีมอย่างจาเลนบรันสัน 22 แต้ม 5 รีบาวด์ 8 แอสซิสต์ครับ และสำรองทีเด็ดอย่างดอนเต้ดิวิเซนโซ 21 แต้ม 1 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์และจูเลียสเรนเดลครับ 20 แต้ม 10 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลสุดท้ายนิวยอร์กนิกส์ครับยังรักษาโมเมนตัมของทีมได้อย่างดีเยี่ยมครับ สื่อต่างประเทศคาดการณ์ตัวจริงที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านพอยต์การ์ดมิลวอกกี้บัคแน่นอนครับเดเมียนลิลลาร์ดจะได้ดวลกับจาเลนบรอนสันครับตำแหน่งนี้นาทีนี้ต้องบอกว่าสูสีมากๆครับเพราะช่วงหลังจาเลนบรอนสันยกระดับตัวเองได้ดีมาก ชูติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนของเจ้าบ้านบัคครับเป็นมาลิกบิสลีย์วันนี้จะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างควินตินกรามส์ครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมากๆครับแต่ผมมองว่ามาลิกบิสลีย์เหนือกว่าเล็กน้อย Small forward ครับคริสมิดเดิลตันจะได้ดวลกับ RJ Barrett ครับก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่คิดว่าทั้ง 2 ทีมครับมีผู้เล่นที่ดีทั้ง 2 ทีมครับสูสีมากๆครับในตำแหน่ง Small forward Power forward ครับทางด้านยานิสอันเทโทคอมโปจะต้องดวลกับแม่ทัพของนิวยอร์กนิกส์อย่างจูเลียสเรนเดลครับแม้จูเลียสเรนเดลครับก็จะเป็นคนสำคัญของนิวยอร์กแต่อย่างไรก็ตามถ้าเทียบกับยานิสก็ยังเป็นรองมากครับเซนเตอร์คุมในเป็นเจ้ายักษ์บรูคโลเปสจะได้ดวลกับมิเชลโรบินสันในแง่ของเกมรับถือว่าพอๆกันครับแต่เกมรุกถือว่าบรูคโลเปสมีความแม่นยำในการยิงมากกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านมี 2 คนครับ แพทคอนนัฟตันครับ ปกติจะเป็นมือยิง 3 คะแนนเจ็บข้อเท้าลงไม่ได้ครับ รวมถึงเจคราวเดอร์ ส่วนทางด้านนิวยอร์กนิกส์เป็นตัวสำรองอย่างอีวานฟอนเย่ครับ วันนี้ก็มีอาการป่วยครับ ไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้หรือไม่สถานะขึ้นเป็น day to day และนี่เป็นรายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับโฉมหน้าที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านมิลวอกกี้บัคส์ประกอบไปด้วย line-up ขั้นเทพครับเดเมียนลิลลาร์ดมาลิกบิสลีย์คริสมิดเดิลตัน ยานิสอันเทโตคอมโป และเจ้ายักษ์บรูคโลเปส ส่วน line-up ของทีมเยือนนิวยอร์กนิกส์ครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยจาเลนบรันสันควินตินกรามอาร์เจแบริตจูเลียสเรนเดลและมิเชลโรบินสันครับ เจ้าบ้านมิลวอกกี้บัคครับในศึก In Season Tournament นะฮะลงเล่น 4 เกมชนะ 4 ครับ ไม่แพ้ใครครับ ส่วนผลงานของนิวยอร์กนิกส์ครับ ลงเล่นในศึก In Season Tournament ลงเล่น 4 เกมชนะ 3 แพ้ 1 ครับ จับคู่ matchup ในวันนี้ครับ จะเป็นการดวลกันระหว่างยานิสครับ 29.9 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal 61%ครับ rebound ต่อเกมได้ถึง 10.8 ครั้ง จะต้องดวลกับการ์ดตัวเก่งของทางด้านนิวยอร์กอย่างจาเลนบรันสันฤดูกาลนี้ 24.9 แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 47%และนี่ก็เป็นทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ แน่นอนครับทุกคนนะฮะและแฟนบาสทั่วโลกคงทราบกันดีครับว่ามิลวอกกี้บัคส์ครับมีตัวผู้เล่นที่เหนือกว่านิวยอร์กนิกส์ในวันนี้ครับแถมได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านอีกด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับนิวยอร์กนิกส์เป็นทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีเสมอครับ และการเจอกันกับมิลวอกกี้บัคส์ใน 2 เกมล่าสุดครับนิวยอร์กนิกส์ก็ไม่เคยแพ้เกิน 5 แต้มครับ วันนี้ขอกัดฟันเลือกมวยรองทั้งๆที่รู้ว่าเป็นรองในวันนี้นิวยอร์กนิกส์มีดีนอกบ้าน ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ